สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโค้ชเชทีวีครับนะสวัสดีครับนะตอนดึกๆพันนี้เลยครับดึกดึกตีหนึ่งกันเลยครับนี่ช่องโค้ชเชทีวีครับวันนี้ครับเราจะมาก็ความรู้สึกหลังดูครับรีวิวความรู้สึกหลังดูรายการวันลุมพินี เก้าสิบแปด ครับเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับนะครับซึ่งขอรีวิวเฉพาะสองคู่นี้นะฮะคู่รองคู่เอกกับคู่เอกนะครับขอพูดถึงกรณีของคู่กฤษณะดาวเด่นมวยไทยเจอกับแอนต้าคาเซมก่อนนะครับคู่นี้ทราบผลอยู่แล้วแหละว่าออกมาชนะแอนต้าคาเซมชนะไม่เป็นเอกฉันท์นะครับไม่เอกฉันท์นะครับย้ำอีกครั้งว่าไม่เอกฉันท์ซึ่งไม่เอกฉันท์นี่หมายความว่ากฤษณะก็มีสิทธิ์ชนะด้วยนะฮะมันออกมาได้สองหน้านะครับมันเกิดอะไรขึ้นผมมองอย่างนี้มันไม่ขาดทั้งคู่ครับนะครับมันไม่ขาดทั้งคู่มีความเป็นไปได้ว่ากฤษณะนี่ครับอาวุธเนี่ยหนักทำไมผมบอกอย่างนั้นนะครับตอนยกแรกครับแอนต้าคาเซนเนี่ยเดินเข้าหานะครับพอจังหวะที่แรกอาวุธการเข้าไปพังเท่านั้นแหละผางเข้าให้เท่านั้นแหละฮะน่าจะเป็นลูกที่โดนศอกนะครับเราสังเกตฮะลองกลับไปดูได้นะฮะที่จมูกที่ดั้งจมูกแอนต้าคาเซนมีรอยแดงนะฮะไม่รู้หักหรือเปล่านะครับโดนเข้าไปนะตอนนั้นนะครับแอนต้าคาเซนถอยเลยครับลองไปดูนะแอนต้าคาเซนเนี่ยโดนเข้าไปน่าจะโดนลูกหนักๆของกฤษณะเนี่ยกฤษณะนี่ผมว่ามีความหนักนะครับโดนเข้าไปนี่แอนต้าคาเซนถอยเลยครับแอนต้าคาเซนถอยอันนี้พูดถึงแอนต้าคาเซนก่อนแอนต้าคาเซนถอยแล้วถอยยาวเลยถอยยันยกสามเลยครับนะภาษาใต้คือแล่นนะครับแล่นแล่นแล่นอย่างเดียวเลยนี่แล่นถอยแล่นช้าช้าแล่นทีนิดนิดนะค่อยๆถอยถอยอย่างเดียวเลยครับปกติแอนต้าคาเซนนี่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาฟอร์มนี้นะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นแอนต้าคาเซนถอยครับถอยยาวแล้วลูกที่เขาเอามาอันนี้อันนี้น่าจะเป็นการบ้านให้กับนักมวยไทยหลายๆคนที่ได้ชกกับนักชกที่มาจากค่ายนี้นะนะครับเพราะผมสังเกตแล้วว่าค่ายนี้เขาทำอย่างนี้ก็คือเขาใช้วิธีการแก้ลูกวงในของเราโดยที่พอเข้าวงในปั๊บเขาจะรวบเอวเลยเขาจะลงเอวทันทีนะฮะมือแขนเนี่ยลงรวบเอวทันทีหนึ่งรวบเอวสองพยายามดันเข้าเชือกสังเกตนะครับเขาจะทำอยู่สองอย่างนะฮะเขาพยายามจะที่จะพอกอดเราปั๊บเขาพยายามจะถ้ากรรมการยังไม่แยกเขาพยายามจะบิดบิดให้หลังของเราเนี่ยหาเชือกและพยายามดันเราเข้าเชือกนะครับ สังเกตดูตอนตั้งแต่พอยกสองเนี่ยกฤษณะน่าจะรู้ตัวกฤษณะเลยพยายามหันตัวเองออกมาไม่ให้ตัวเองพิงเชือกนะครับเพราะว่าจะได้ไม่ต้องโดนแยก เขาก็เลยเลือกที่จะรวบเอวนะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นสองอย่างเป็นการบ้านที่ให้นักมวยไทยหลายคนที่ถ้าจะได้ชกกับค่ายนี้นะครับ นะเน้นย้ำว่าค่ายนี้เพราะว่าค่ายนี้เขาทำแบบนี้ผมสังเกตแล้วตั้งตั้งแต่ตั้งแต่นักมวยก่อนหน้านี้แหละ นะครับเขาจะแก้ลูกวงในนี้ไปหาการบ้านมานะฮะไปทำการบ้านมาว่าจะแก้ลูกนี้ยังไงนะครับ นะลูกที่เขาพยายามจะดันเราเข้าหาเชือกกับลูกที่เขาจะรวบเอวเรา เลยนะฮะให้อยู่นะครับ นะฮะก็แอนต้าคาเซมเนี่ย ถอยเยอะมาก และกอดเยอะไป นะครับ มายังดีที่มายกสามมายกสามก็ มีจังหวะที่ต่อยได้บ้างนะครับจังหวะที่ต่อยแล้วกฤษณะโดนแล้วมีอาการเป๋นิดหนึ่งมีอยู่ดอกหนึ่งฮะลองไปดูครับยกที่สาม นะผมสแกนดอกนั้นนะครับ มันก็เลยก้ำกึ่งก็เลยก้ำกึ่งก็ไม่ขาด คือถ้ากรรมการจะให้คาเซมแพ้แบบไม่เอกฉันท์ก็เป็นไปได้ด้วย ก็เป็นไปได้ด้วยเพราะเป็นอย่างนี้นะฮะ นะครับอย่าอย่าอย่าเพิ่งดีใจกันว่ามันนู่นนั่นนี่นะฮะก็คือคาเซมชนะไม่เอกฉันท์ก็ถูกแต่ถ้าคาเซมแพ้แบบไม่เอกฉันท์ก็ถูกนะครับ ก็ถูกนะเพราะว่าถอยเยอะนะครับ แล้วก็ กอดเยอะ โจมตีเข้าเป้าเยอะไหมก็ไม่ได้ต่างกันมาก อืม นะครับอาจจะมีลูกที่แบบ โดนจังๆสักลูกหนึ่งอะไรประมาณนี้อันนี้แล้วแต่มุมมองกรรมการนะครับอันนี้พูดถึงคาเซมก่อนนะครับทีนี้พูดมาถึงกฤษณะกฤษณะไม่ขาด ก็เลยชนะไม่ขาด อ่าก็เลยแพ้ไม่ขาดแพ้แต่แพ้ไม่เอกฉันท์นั่นหมายความว่ากฤษณะก็มีสิทธิ์ที่จะชนะอย่างไม่เอกฉันท์ด้วยอย่าลืมข้อนี้นะครับอย่าลืมข้อนี้ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นอ่าโอ้กฤษณะเดินดีมากนะครับกฤษณะเดินดีมากเดินบุกตลอดเลยครับ เดินบุกตลอดเดินเข้าใส่ตลอดแล้วเนี่ยมีอาวุธมีลูกหนักนะครับ มาพลาดตรงไหนบ้างนะครับ มาพลาดตรงที่หนึ่ง อันนี้สิ่งที่เขาทำมันมีผลก็คือลูกที่เขากอดเรานะครับ ลูกที่เขากอดลงเอวอันนี้ความเห็นผมนะ ลูกที่เขากอดลงเอวนะครับลูกที่ดันเข้าเชือกเนี่ย แล้วจังหวะนั้นเนี่ยเราเราตีได้ไม่ชัดเจนอืม พอเราแก้ไม่ได้ จะศอกก็ศอกยากนะครับ นี่คือการบ้านนะครับไปหาทางแก้มานะครับนะมันเลยทำให้เรา เ, เสียโอกาสในการทำแต้มในการทำแต้มจากอาวุธอย่างอื่นไปทั้งที่กฤษณะออกอาวุธดีนะครับชกได้ดีชกดีเลย ชกดีเลยครับแล้วมายกสาม มายกสามก็ทำไม่ขาด นะครับ ทำไม่ขาดทำไม่ชัด ผมว่าถ้ายกสามทำชัด กรรมการอีกคนอาจจะชอบกฤษณะ อืมผมมองอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นผลที่ออกมาอย่างที่บอกครับนะฮะ กรรมการท่านหนึ่งให้กฤษณะกรรมการท่านหนึ่งให้คาเซมนะครับ มันอยู่ที่กรรมการอีกคนหนึ่งอืมเขาต้องตัดสินใจหาคนคนที่ชนะนะครับ ซึ่งเขาให้คาเซมชนะ นะก็ไม่ก็ไม่ผิดนะครับ และถ้าคนนั้นเขาจะให้กฤษณะชนะก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับอืมคือมันมันไม่ขาดมันไม่ชัดเจนทั้งคู่นะครับ อย่าบอกว่าคนนั้นคนนี้มันไม่ชัดเจนทั้งคู่ ลองไปดูครับดูแบบเป็นกลางแล้วมันมันไม่ชัดทั้งคู่นะครับ นะ คู่นี้ ผมมองว่า rematch ได้นะครับ rematch ได้เอาให้มันให้มันชัดเจนนะครับให้มันชัดเจนและผมเชื่อว่า คนนี้ครับเนี่ยกฤษณะเนี่ยนะครับ มีรายการต่อแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ากฤษณะเดิน ทำด้วยนะฮะ แค่แค่มีแค่ยกสามเนี่ยที่ทำไม่ขาดนะแต่ว่ายกที่หนึ่งยกที่สองนี่ คือยกที่สามอาจจะหมดแรงนะครับยกที่สามอาจจะหมดแรงแต่ยกที่หนึ่งสองเนี่ยเดินแล้วทำได้นะฮะทำได้คือชกชกดีเลยนะครับ อืมชกดีเลยคือทำเอาเจ้าคาเซมนี่ชกผิดฟอร์มเลยอะผมว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฤษณะเนี่ย มีแววครับนะได้มาออกอีกแน่นอนนะครับ ได้มาออกอีกแน่นอนนะฮะแพ้แบบไม่เอกฉันท์ไม่เสียหายนะครับคาเซมชนะไม่เอกฉันท์ก็ไม่ขาดนะครับ คู่นี้เจอกันได้อีก ต่อให้ไม่เจอกันกฤษณะ ก็มีรายการได้อีกแน่นอนนะครับ ผมมองว่าอย่างนี้นี่จับตาส่วนใครที่ไม่ทราบครับกฤษณะนี่กฤษณะนี่อดีตเคยใช้ชื่อว่าเพชรบ้านใหม่ครับ เพชรบ้านใหม่ ดาวเด่นมวยไทย นะครับอืมเคยชกอยู่ที่เกาะสมุยนะเคยเจอกับฝรั่งที่สูงที่ใหญ่กว่าเป็นเรื่องปกติครับของเขานะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเวลาตอนที่เขามาเจอคาเซมเขาเลยไม่กลัวไงนะฮะเดินใส่ไม่กลัวเพราะว่าอยู่สมุยนี่เราชกกับฝรั่งตัวสูงตัวใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติ นะครับ ทีนี้ คู่นี้เนี่ยมาพูดถึงคู่ของคู่เอกครับชาติพยัคฆ์กับก้องชัยชไนดอนเมืองนะครับ ที่จะถามว่าทำไมยกที่สามมาชาติพยัคฆ์ ถอย แต่เป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเขาให้คะแนนเป็นยกนะครับ ยกที่หนึ่งยกที่สองอ่ะ คือไอ้จังหวะที่โดนแล้วแตกอ่ะใครมันก็โดนได้นะครับ ใครมันก็โดนได้จังหวะที่โดนแล้วแตกอ่ะนะครับ นะฮะถ้าถ้าคิดไม่ออกให้ย้อนไปกรณีของรถถังกับซุปเปอร์เล็ก นะครับที่ซุปเปอร์เล็กโดนแตกเยอะแต่ซุปเปอร์เล็กทำได้ดีและทำได้ชัดเจนซุปเปอร์เล็กชนะ นะครับกรณีของชาติพยัคฆ์เช่นกัน นะครับ กรณีของชาติพยัคฆ์เช่นกัน นะครับยกที่หนึ่งยกที่สองชาติพยัคฆ์ทำได้ดีกว่าครับ ทำได้ดีกว่าอืม เมื่อยกที่หนึ่งยกที่สองทำได้ดีกว่าแล้ว อาจจะตัดสินใจว่าดูท่าทางแล้วน่าจะ ปิดเกมหรือน็อกไม่ได้อะไรสักอย่างนี่แหละก็เลยเลือกที่จะ ไม่รมรันพันตูในยกที่สามอืมเลือกที่จะถอยในยกที่สามทีนี้ คะแนนของสองยกก่อนหน้านี้ มันค่อนน่าจะน่าจะขาดนะครับน่าจะขาดทีนี้ก็เลยชนะนะครับอืม อ่ะ นี่คือความเห็นของผมนะครับของสองคู่นี้นะครับของสองคู่นี้นะครับในวันลุมพินีเก้าสิบแปดนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดที่ผ่านมาครับเพื่อนๆเห็นเป็นอย่างไรครับสมาชิกครับสมาชิก สมาชิกของช่องนะครับหรือคนที่ผ่านไปผ่านมาท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับแวะเข้ามาก็มาพูดคุยมาคอมเมนต์กันได้นะครับแสดงความเห็นกันได้นะครับ ด่ามาผมก็คุยใส่แล้วฮะนะด่ามาก็คุยใส่ ตรงๆเออแล่งกันตรงๆเนาะเออถ้าพูดกันดีก็แล่งกันดีๆเลยนะอ่าถ้าพูดไม่ดีเราจะแล่งไม่ดีทำพรืออ่าใช่ไหมนะครับผม นะฮะผมก็เป็นคนแบบนี้แหละครับคุณพี่น้องครับอ่าอย่าลืมครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องโค้ชเชทีวีครับนี่คือช่องพามวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้แหลงทองแดงแล้วก็แปลให้ฟังครับ นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ นะขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ